สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็มาอยู่ในการสภาพาตะลอนนะผม
สภาพาตะลอน วันนี้เราอยู่กันที่เพนกวินฟาร์มนะคะอยู่ที่ตำบลราชกูฏของเรานี่เอง
อ่า อ๋อเดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาจะไม่คุ้นหน้าเราเดี๋ยวเขาจะไม่รู้จักเราเราต้องแนะนำตัวก่อนนะ
ใช่แล้ว ได้เลย
ขอสวัสดีเอากับเพื่อนเลยนะอ่าเอาขออนุญาตสวัสดีครับผมนายจิตรกรพรหมทองน้องโอ๊ตนะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการครับผมแล้วก็น้อง
ได้จ้า สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจันทิราสิทธิรักษ์นะคะนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุษรากรถิ่นประคองนะคะ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองค่ะ
ครับตัวนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอกะเปอร์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เนาะวันนี้เราพาทุกคนมาเจออะไรดีๆเจ๋งๆเนาะ
ใช่
อ่า
จริง
เป็น
ใช่ใช่
อีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆเลยอ้อมคิดว่าวันนี้
ๆใช่
สำหรับเยาวชนและคนรุ่นใหม่
ใช่แล้ว
นี่ เรามารณรงค์ให้เยาวชนรุ่นใหม่หันกลับมา
ทำ
ทำการเกษตร
ทำ
การเกษตร
นะครับ
การเกษตร
ใช่
แบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เจ๋งๆนะถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราพูดเองมันคงไม่ลึกนะหัวหน้านะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของโรงเรือน
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราไป
นี่เจ้าของโรงเรือนที่อยู่ข้างหลังเรา
เราไปเจอเจ้าของดีกว่าแล้วก็ไปเจอสถานที่จริงด้วยว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง
ได้แล้ว ไปกันเลยค่ะพี่โอ๊ต
นะครับโอเคไปกันเลยจ้ามาถึงแล้ว
เรามาถึงที่กันเลยนะคะแล้วก็นี่วันนี้เรามีน้องสุดสวยอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนค่ะ
รุ่นใหม่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสริการทับมุดค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพนกวินค่ะ ปัจจุบันเอ่อทำฟาร์มผักสลัดอินทรีย์อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยที่อยากทราบเลยก็คือ อยากทราบแรงบันดาลใจของน้องเพนกวินเนี่ยค่ะว่า อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราหันกลับมาทำการเกษตร
แรงบันดาลใจก็เกิดจากเราอยากมีสุขภาพที่ดีอะค่ะ ก็เลยเรา
อืม
จะอยากจะสร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง อยากจะปลูกผักที่ปลอดภัยต่อร่างกายของเราแล้วก็คนรอบข้างของเราอะค่ะ
อืม อื
ก็คือหลังที่ปลอดสารพิษหมดเลยถูกไหม
ม
ค่ะ ใช่
เนาะ
ใช่
ค่ะ
จำหน่ายและมีรายได้ด้วยเนาะแล้วก็ได้อยู่ที่บ้านด้วยไม่ต้องไป
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำงานนอกคือไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
คือที่ก็ก็ปลูกไว้กินเองด้วยแล้วก็ไว้จำหน่ายด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยวันนี้ก็เลยส่วนหน้ามาหัวหน้าชอบผักสลัดเออ
แล้วแล้วแล้วหาลูกค้าเราอยู่ตรงไหน
ค่ะลูกค้าเราตัวนี้มีเป็นลูกค้าประจำแล้วก็มีเอ่อลูกค้าขาจร
อื
ทราบว่ารอบนี้หนีมีออเดอร์หมดแล้ว
ม ใช่แล้วหัวหน้าเนี่ยผักที่เราเห็น
เอามากันหมดแปลงแล้วอ่ะ
ผักผักที่เราจะไปเห็นข้างในเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วทุกต้นเลย
มีเจ้าของเรียบร้อย
เขาจองหมดแล้วนะ
นะคะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ถ้าไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเดินคุยกันข้างในดีกว่านะ
ได้ได้
ค่ะเข้าไปดู
โอเค
ค่ะ
ข้างในเนาะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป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 
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูผักกัน
ไปไป
อ้าวไปเราเข้าไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวให้น้องเพนกวินแนะนำหน่อยค่ะว่าเรามีผักอะไรบ้างในที่เราปลูกเป็นประจำอยู่
อะไรบ้างในช่วงนี้ อันนี้คือผักอะไร
อันนี้หลักๆจะเป็นปลูกผักสลัดทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น green oak
Green oak
ค่ะ ตัวนี้เป็น green cos
green cos
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น mini cos
เออน้องเพนกวินคะพี่เนี่ยอยากทราบว่าแล้วถ้าคนที่เขาอยากทำอะค่ะอยากทำแบบเนี้ยอยากทำผักผักอินทรีย์แบบเนี้ยค่ะเขาต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ เอ่อต้องมีใจรักในการทำนะคะ
อื
ก็คือผักพวก
ม
ที่สำคัญ
นี้เขาเขาเหมือนเขามีชีวิตอะค่ะเขาเขารับรู้กับเราได้ก็คือเราจะต้องใส่ใจเขาไ
อืม
ต้องการการดูแล
ม่ใช่ อ่าใช่ค่ะไม่ใช่แค่ใส่รดน้ำอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ได้ดูแลอะไรเขาอะค่ะ
อืม แสดงว่าจิตใจหรือหัวใจในการอยากทำการเกษตรต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนะแล้วก็พี่อะเห็นกองกองอยู่ข้างนอกอะน้องทำปุ๋ยมีการทำปุ๋ยทำน้ำหมักทำอะไรอย่างนี้เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้องทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
มีทำปุ๋ยหมักเองค่ะแล้วก็เป็นน้ำหมักที่ทำมาจากเอ่อเศษวัสดุ
อืม
ตามข้างบ้านนะคะเอามาเอามา
อ๋อ
ดัดแปลงทำเป็นน้ำหมักบำรุงเขาอะค่ะ
อ๋อแล้วก็ไอ้น้ำแดงๆที่อยู่ข้างนอกอะค่ะคืออะไรเอ่ย
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
อ๋ออันนี้เราก็สามารถผลิตแล้วก็ใช้ในแปลงของเราเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่เราก็พูดได้ว่าของเราเนี่ยก็เป็นแปลงอินทรีย์ที่แบบเกือบเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวพี่เห็นต้นเล็กๆอยู่ที่เนี่ยมีการเพาะกล้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเพาะกล้าเองด้วยเนาะอ่า
ค่ะ มีเพาะกล้าแล้วก็มีแบ่งขายด้วย
อ๋อ ค่ะน้องเพนกวินคะเดี๋ยวพี่อะค่ะอยากจะให้น้องเพนกวินเนี่ยเชิญชวนสำหรับเอ่อเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่บางคนอะเขาแบบอยากทำแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเนี่ยหันกลับมาทำการเกษตรกันค่ะเดี๋ยวเชิญชวนค่ะ
ค่ะเอ่ออยากจะชวนชวนเอ่อน้องๆนะคะที่เอ่อสนใจอยากจะปลูกผักสลัดเพื่อสร้างรายได้เอ่อให้กับตัวเองนะคะก็อาจจะเริ่มจากเอ่อเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ
กินเองก่อน
อืม
ปลูกไว้ทานเองก่อนแล้วก็อ่าพอมีเหลืออาจจะมีแบ่งขายบ้าง
ได้แล้วก็ค่อยขยับขยายเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และและสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีก็คือหัวใจในการรักการทำการเกษตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเพนกวินฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะติดต่อได้ที่เพจ Facebook Penguin Farm หรือว่าเอ่อเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามสามแปดศูนย์ค่ะ
ที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะมาอุดหนุนผักสลัดน่ารักน่ารักสวยๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพแบบนี้ก็เชิญได้ที่เพนกวินฟาร์มนะคะที่หมู่หนึ่งตำบลม่วงกลวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองของเราค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนนะคะแล้วก็ตากล้องพี่โอ๊ตก็ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ